หรือนางฟ้าจะตกสวรรค์ของจริงคะงานนี้ นานาสู้ต่อบอกเลยรอดยาก เจ๊ปองมัลลิกาคอนเฟิร์มทนายโจทก์เก่งระดับตัวพ่อซวยแน่นอน ไล่บี้ชนะมาแล้วทุกคดีแม้ว่าจะรอดได้รับการประกันตัวจากศาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนานาไรบีนาแต่เจ้าตัวก็ไม่รอดพ้นจากการถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรในโซเชียลก็ลำบากมากๆ โดยก่อนหน้านี้น้องสาวของนานาได้ลงคลิปที่เจ้าตัวกลับถึงบ้านและโผล่เข้ากอดลูกๆ ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาค่ะว่าเป็นการเอาลูกๆมาเรียกร้องความน่าสงสารให้กับตัวเองและไม่ควรดึงลูกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ต่อมาในโลกโซเชียลก็ได้มีการแฉข้อมูลเกี่ยวกับวีรกรรมของนานานะคะ ทั้งรายการสิ่งของต่างๆที่เจ้าตัวเอาไปเปย์สามี โดยไฮโซข้าวโพดเพื่อนสนิทที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะคะ ได้บอกว่านานาเนี่ยเขารักสามีมาก เอาเงินที่ยืมเราไปเปย์สามีจนหมด ไม่ว่าจะเป็นรถหรูนาฬิกาของสะสมที่ดินรีสอร์ทออฟฟิศการลงทุนต่างๆ ล้วนเอาไปปรนเปรอสามีตัวเองทั้งสิ้น สามีอยากจะทำมิวสิกวิดีโอเพลงนานาก็พร้อมจัดให้ทันทีค่ะซึ่งการพูดในแต่ละครั้งของทั้งเวและนานายิ่งพูดก็ดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานมามัดตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะตอนแรกที่จะซื้อที่ดินสวนผึ้งสี่ไร่นะคะ เจ้าตัวก็ได้บอกว่าตอนนั้นแค่อยากมีบ้านพักตากอากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่เวก็มีไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะทำงาน festival ให้เกิดขึ้นบนที่ดินผืนนี้ ซึ่งกลายมาเป็นการจัดงานคอนเสิร์ต แต่ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกมีคนมาซื้อตั๋วแค่ห้าสิบแปดใบเท่านั้นจนนานาตัดสินใจว่าอาจจะต้องไปเกณฑ์คนให้มาดูคอนเสิร์ต เพราะไม่อยากให้สามีเสียหน้าเวลาที่วงไทเทเนียมขึ้นเล่น แล้วมีแฟนเพลงมาดูแค่ห้าสิบแปดคน แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็บอกว่าจนแล้วจนรอดพยายามขายบัตรจนได้มา หนึ่งพัน กว่าใบ ยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้คิดไม่ได้มีการวางแผนอยากทำอะไรก็ลงมือทำเลย จนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งค่ะว่าโอ้โหเป็นการใช้เงินที่น่ากลัวมาก อยากจะเป็นนักธุรกิจแต่แนวทางการวางแผนไม่มีแบบนี้ทำกี่อย่างก็เจ๊งค่ะ และในส่วนกระบวนการทางกฎหมายในสัปดาห์หน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการเรียกเวย์ไทเทเนียมเข้าไปสอบปากคำถึงพฤติการของภรรยาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงเงินคนอื่นมาลงทุนหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ทนายสายหยุดทนายความของฝั่งนานานะคะได้เล่าคำสารภาพที่ลูกความได้บอกว่าจะไม่ยอมเซ็นรับสภาพหนี้เนื่องจากตอนนี้ยังหาเงินใช้ไม่ได้ทำเอาเกิดกระแสทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะว่าแบบนี้ไม่น่าให้อภัยและดูไม่ได้มีความสำนึกผิดแม้แต่น้อย ยิ่งตอนนี้บรรดาเพื่อนสนิทนะคะได้ออกมาแฉวีรกรรมต่างๆที่ทำให้จับโป๊ะได้เมื่อครั้งถูกยืมเงิน ด้านไฮโซข้าวโพดก็บอกค่ะว่านานาเคยส่งบิลมาเรียกเก็บค่าซ่อมโต๊ะแบรนด์เนมหลักแสนเพราะลูกสาวของตนเองไปวิ่งเล่นที่บ้านของเขาไปทำโต๊ะเขาแตกแต่โต๊ะตัวนั้นมันเคยแตกมาแล้วแต่ทำไมเพื่อนถึงมาเรียกเก็บบิลในราคาเต็มช่างที่ซ่อมโต๊ะเขาบอกว่าคุณข้าวโพดครับโต๊ะตัวนี้มันเคยแตกมาแล้วนะแต่เราก็ไม่เป็นไรยอมจ่ายไปแต่ก็คิดแล้วว่าเออมันเริ่มแปลกๆแล้วงานนี้ชาวเน็ตก็บอกเขาว่าแบบนี้ไม่น่าจะเรียกว่าเพื่อนแล้วนะน่าจะเรียกว่ามิตรเต็มตัว มิตรที่หมายถึงมิตรจี้มิจฉาชีพนะคะคุณผู้ชมไม่น่าจะใช่มิตรแท้แล้ว รวมทั้งนานายังเอาเรื่องของข้าวโพดไปเมาให้เจนนี่ฟัง จนเจนนี่ก็รู้สึกว่าเกลียดไฮโซข้าวโพดทั้งที่ไม่เคยรู้จักและไม่ได้สนิทกัน เป็นจุดทำให้นานาย่ามใจว่าเพื่อนทั้งแก๊งจะไม่มีการมาคุยกันเรื่องที่ตนเองไปยืมเงิน นอกจากนี้ก็มีคุณหมอคนดังได้วิเคราะห์พฤติกรรมของนานาเอาไว้ด้วยค่ะว่าการที่เขาหาเหยื่อมาหลอกยืมเงินเนี่ยเขาไม่ได้เลือกนะคะว่าใครจะรวยมากที่สุดหรือมีเงินมากที่สุด แต่เลือกใช้มุกของความไว้ใจค่ะ ว่าเขาไว้ใจเพื่อนคนนี้ได้แน่นอน เช่นเพื่อนคนที่หนึ่งจะไม่ไปคุยกับเพื่อนคนที่สองเรื่องเงิน และจะไม่ไปบอกว่าฉันมายืมเงินเธอนะ มันเลยกลายเป็นจุดที่ทำให้ยื้อเวลามาได้สองปีกว่าจนเรื่องแดงค่ะ เขาเลือกที่จะใช้ความไว้ใจจากคำว่าคนสนิทในการยืมเงิน มีการทำให้เหยื่อตายใจทั้งอาจจะซื้อของให้เอาใจเป็นพิเศษ ให้ความสำคัญกับเพื่อนๆ สุดท้ายก็จบด้วยการยืมเงิน แล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะหาเงินไปคืนตั้งแต่แรกแล้วด้วยและล่าสุดพี่ปองอัญชลีกับดรมาริกานะคะ ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้อีกครั้งด้วยค่ะว่าทนายสวัสดิ์ซึ่งเป็นทนายฝั่งผู้เสียหาย ตอนนี้ดูแลคดีให้ไฮโซข้าวโพด ทนายคนนี้เก่งมากบอกเลยว่าไม่เคยแพ้ใคร งานนี้นานาเจอของจริง โดยพี่ปองก็เล่านะคะว่าถ้าเป็นพี่อ่ะและพี่เป็นเวนะ พี่จะหอบลูกหนีไปอยู่อเมริกาทิ้งนานาไว้ดีกว่า บอกเลยว่ารอดยาก ขนาดคดีของพี่เขาสู้จนพี่ชนะคดีอาญามาแล้ว แต่พี่ดันมาแพ้คดีแพ่ง พี่ก็บอกทนายไปว่าพี่ไม่มีเงินจ่ายคืนเขา ทนายสวัสดิ์ก็ไล่พี่จนได้ ไล่บี้พี่จนพี่ต้องเอาเงินไปคืนเขา บอกเลยว่าคนนี้ของจริงสุดจริง เขาทำคดีตรงไปตรงมาปกติแกทำคดีการบ้านการเมือง แต่ตอนนี้มาทำคดีให้ไฮโซข้าวโพด งานนี้บอกเลยว่านานาเอ้ยเตรียมเลยรอดยาก ด้านดรมาริกาก็ได้กล่าวเสริมทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า ก็จริงอยู่ที่ศาลให้ประกันตัวก็ได้ออกมาก่อนไง ก็สบายใจหายใจได้ไปเปาะนึงก่อน แต่เขาไม่ได้ให้ออกนอกประเทศเฉพาะนานาคนเดียวนะ ก็ต้องระวังจับตาเอาไว้ให้ดี เดี๋ยวก็รู้ว่าของจริงเป็นยังไงทนายคนนี้เก่งมากไล่บี้ทุกดอกแน่นอน เขาชนะมาหมดแล้วไม่สนหรอกว่าแซ่ไหนนามสกุลไหนขนาดนามสกุลดังแค่ไหนผิดจริงก็ไม่รอดหรอกน้องเอ้ย